ออก เอ๋ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับน้องเมียว ชื่ออะไรเราอะยังไม่รู้จักชื่อกันเลยอะ เดี๋ยวเร็ว สวัสดีครับ เอ้ยอย่าไปโยนยุ่งกับกล้องสิ มานี่เลย Hello hi เอ้ยอย่ากัดโทรศัพท์ โทษนะโทษ I'm so sorry I stay with Lady Cat อย่ากัดโทรศัพท์ใช่ไหม อย่ากัดโทรศัพท์ อย่ากัดโทรศัพท์ก็ใช่ไหม สวัสดีค่ะอ๋อฉันนึกชื่อบีกินเหรอเอ้ยอย่าตีโทรศัพท์โดนถีบเลยแหละ ไอ้เจ้าแมวเอ้ย แม่เองอ่ะไม่ยอมเช็ดขี้ตาให้เห็นไหมแล้วแม่เองไปหนีไปเที่ยวภูเก็ต แล้วขาก็สั้นหูก็หด อ๋อใส่ฟิลเตอร์ซะหน่อย โดเรมีฟาซาลาทิโด ไฮ ไฮ น้องเงี้ยว อ๋อมีของเล่นเหมือนกันนี่นะ มาแล้วมาแล้วดูการจ้องของเขานั่นนั่น แล้วก็จะโผล่มา นั่นนั่นนั่น เมากาวอยู่คนเดียวแล้วก็กิ้งและเขาก็กิ้ง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กำลังเล่นกับแมวฮะ แมวที่มันไม่สนใจเรานี่นี่แล้วก็ตัวเล็กๆนะนี่อยากให้เล่นด้วยอะดิตบนะมึง อยากให้เล่นด้วยนะดิดูนะฮะดูนะฮะ ตีเลย จริงเหรอทำเสียงอุ้ยมันหันมาจริงด้วยปาล์ม นั่นน่ะทำเสียงฟูๆมันหันมา เฮ้ยได้ไงมาแล้ว อย่างนี้ถ้าเราตดมันก็หันมาดิ <laughs> นี่ว่าน้องตอนนี้ถีบน้องเลยจ้ะ เอาไปนู่นแล้ว Hi มันปิ้งต้องจริงด้วยดูดิดูดิดูดิมันเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ ใช่ครับเรากลับบ้านครับกลับมา3 วันแล้วเดี๋ยวก็กลับขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ต่อแล้วก็เลี้ยงน้องไก่ เราจะมีน้องแบ็กกราวด์เป็นข้างหลัง นั่นไง แรกๆก็สนใจนี่แหละ แล้วก็ไม่สนใจแล้วแหละ แล้วของเล่นนะเดี๋ยวหายนะ สวัสดีครับ จริงๆนะแมวมันตดได้ด้วยนะจริงๆอ่ะ แล้วมันเป็นตดแบบตดเงียบ ให้น้องมา เมื่อกี้ก็เล่นอยู่ด้วยกันแล้วพอมีกล้องมาแล้วก็ไปเล่นอยู่คนเดียว My name cat my name cat is ชื่ออะไรนะ อาจจะชื่ออะไรนะเมื่อกี้ <laughs> พีกินเหรอชื่อพีกินพีกินบีกิน ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้วเมื่อกี้นี้นะ นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวก็มาใกล้ๆเมียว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  ต้องมีตัวล่อ นั่นก็คือนี่ เอาไม่โฟกัสน้องไม่โฟกัสน้อง อ๋อ ชื่อบิกิน นะไม่สนใจไม่สนใจเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ แล้วเมื่อกี้ก็มาเล่นด้วยกัน I can't speak Russian so I'm sorry ใช่ครับอยู่กับน้องแมวเนี่ยฮะส่วน มาม่าป๊าป๊าแล้วก็น้องชายอยู่ข้างล่างครับ น้องสาวก็อยู่ภูเก็ตแล้วก็พี่ชายก็ อยู่กรุงเทพ ไปลากมาดีกว่า ไปลากมาเล่นด้วยกันแป๊บนึงนะครับ เอานี่ไงของเล่นเข้าไปลึกเลยเห็นไหม ก็เพราะเองนั่นแหละบิกิน บิกินอ๋อนี่มันมีเชือกให้ด้วยนี่นะปาล์มนี่แกผูกเองใช่ป่ะเนี่ย อยู่นี่บิกิน ดูนะครับ เราจะมาแสดงโชว์น้องเมียว ดูนะโชว์น้องเมียวโชว์น้องเมียวมาแล้วมาแล้ว เร็วๆทำท่าตูดกระดก ทำท่าตูดกระดกเร็ว เร็วท่าตูดกระดกเอาไม่อยู่ตรงนั้นนี่นะ มันรู้เลยว่ามีกล้องก็เลยไม่มาเล่นด้วย อันแน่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  อันแน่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  พี่กายอนุหนูจะตั้งใจเรียนขอให้ได้เกรด4นะจ๊ะ หนูขอไอจีพี่กายหน่อยจ้ะนี่ไงเธอดูอยู่ นั่นไงมาแล้วมาแล้วแกกำแมวมาเร็ว แน่แน่เอาเนี่ยไปอีกแล้ว เป็นอะไรอ่ะ เขินกล้องเหรออยู่ดีๆก็เขินขึ้นมา หรือมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่ยอมมาเล่นด้วยเพราะเปิดไลฟ์อ่ะ เขินจริงจัง มานี่เร็ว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 ยังคอแล้ว โอ้ คืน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  ทำเป็นงอนโถเอ้ยไม่เล่นด้วยแล้ว อ่ะ นั่งปกติละ เราอยู่นี่ไม่ได้ไปไหน เล่นแมวอยู่ นี่แน่นี่เล่นแล้ว มันสนุกตรงไหนก่อนถามจริงอ่ะมีมือตบตบตบเงี้ย มาแล้ว อ่ะเล่นไป นั่นนะ เราอย่าไปเล่นโทรศัพท์นะ พี่กายอยู่นี่แหละนั่นนั่นไงนั่นไงจะตดใส่กล้องแล้ว เฮ้ยมันกลัวปาล์มจริงๆอ่ะ การที่เราทำเสียงฟูฟูฟูมันกลัวมันก็เลยไปเลยเนี่ยมันไม่ยุ่งเลยดูดิเชิดไปเลยอ่ะเชิดเชิดเมื่อกี้มองเชิดเชิดแล้วก็เดินไปเลย Thank you I love you too ชิงเฉียว你好 I love all pet Every type คิงไปแล้ว บิกินแมวชอบตด นั่นไงแล้วก็งาบไปเล่นอยู่คนเดียว ดุงดิงดุงดิงอยู่นั่นนะ แล้วตอนไม่เล่นด้วยนะ มันเล่นจังเลยนะ อะไรน้องตุ๊ก พี่กายคุยเล่นอยู่กับแมว นี่เห็นไหม เห็นแมวไหมนั่นนั่น เข้าใต้ตู้เย็นไปเรียบร้อยแล้ว อดเล่นทีนี้เอาเข้าไป ไอ้แมวโง่ ก็คือ เมื่อกี้ไปอาบน้ำมานะฮะแล้วก็ขึ้นมา เล่นกับแมวตอนนี้ก็เริ่มเหม็นแล้วเพราะแมวไม่ได้อาบน้ำ แมวมันฉุกกระปรก ใช่แล้วใช่แล้วน้องสาวพี่เพิ่งซื้อมา พี่กายชื่ออะไรคะ ชื่อกายครับชื่อจริงศิวกรนามสกุลเลิศชูโชติครับ อะย่อง ทำอะไรอยู่อ่ะ
ขอใส่ฟิลเตอร์สวย โอ้โห
ทำอะไรอยู่อ่ะ
โอ้โห คอนแทคเลนส์ ว้านี่ก็ขาว
อืม
ไม่มีอันดีๆเลยใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ได้ หน้าเล็ก เออ
พี่กายหาก่อน
หน้าเล็กเกินก็ไม่ได้ พี่กายทำอะไรคะ
พี่กายกำลังเล่นกับแมวอยู่
กายน่ากลัวมากไม่เอา
นี่ดูนี่เห็นโอ้โหตา
พี่กายอะทำให้คริสต์มาสของมุกมันน่ากลัวขึ้น
นั่นแหละ
พี่ปามาดูด้วย
เอ้ย
โอ้ย
แป๊บนึงพี่หาไม่เจอว่ะพี่ได้อันเดิมแหละงั้นอ่ะ ก็คืออันนี้ เป็นไงหน้าพี่แววไหม
พี่นนท์สวัสดีค่ะ
ออร่าจับเวอร์
Last Christmas ป้าอยู่ไหน
ตอนเดิม ป้าป้าอยู่ข้างล่าง พี่อาบน้ำเสร็จแล้วพี่ก็ขึ้นมาเล่นกับเจ้าแมวข้างๆห้อง
1 ทุ่มมานะพี่อาบน้ำมื้อไหนเนี่ย
พี่อาบน้ำเพราะพี่มาปุ๊บใช่ป่ะแล้วพี่ก็ปลูกต้นไม้กับมาม่าพี่แล้วมันก็ตัวเลอะพี่ก็เลย
อ๋อ
มันเอือดอ่ะบ้านพี่เรียกว่าเอือดอะรู้จักคำว่าเอือดไหม
เอือด
มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันอับอ่ะ
มันเออเออมัน
เออ
อบ
เออมันอบอ่ะพี่ก็เลยต้องอาบน้ำ
อืม
ประมาณนั้น แล้วน้องตุ๊กอยู่ไหนเนี่ย
น้องตุ๊ก ถ่ายละครช่องวัน
ยังไม่เสร็จหรอเสร็จกี่โมงอ่ะ
4 ทุ่มละมั้ง
4 ทุ่มเหรอ
ใช่ พี่ไกลได้กลับบ้านแล้วดีใจจัง
ใช่ มุกก็ได้กลับบ้านแล้วดีใจจัง บ้านเธออยู่กรุงเทพ
มุกอยากหนีออกจากบ้าน
เธอก็หนีตลอดแหละตุ๊ก
ไม่ต้องพูดใครกันแน
ไม่ไปชลบุรี ไม่ไม่ไปชล่บุรี
ใคร
ไม่ไปชลบุรีก็ไปที่ไหนไม่รู้
ใคร ใครที่หนีออกจากบ้าน
ก็พี่เบื่อ ก็พอๆกันแหละ โอ้เนี่ยคนแมวเยอะหมดเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปเล่นกับหลานอีก
เออแพ้แมวหรือเปล่า
ในเด็กๆกับแพ้ แต่เล่นจนชนะเนี่ย เดี๋ยวพี่เอา ก็คือเด็ก ของเล่นหายก็เลยจ่อยเลยดูหน้าจ่อยอ่ะคุยกับพี่มุกหน่อย
อ๋อน่ารัก น่ารักมาก
เอาของเล่นให้
สวัสดีจ้า
มาของเล่น
ต้องเป็นหลานหนูสิใช่ไหม
ใช่ แล้วตอนไม่มีของเล่นนะก็มัน มันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่
ทุกคนคะ อย่าหาว่าขายของนะคะแต่ว่ากระเป๋าน่ารักมาก
อ๋อก็คือมาขายของนั่นแหละ ก็คือขายของนั่นแหละ
น่ารักปะล่ะ และน่ารักไหม
อะไรนะ
น่ารักไหม
น่ารัก ไบร์ทมาเหรอมีไบร์ทเหรอ <laughs> เราสามารถชวนใครได้อีกไหม
มีใครมาเหรอ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ เนี่ยแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ข้างๆเนี่ยดูดิ
อ๋อเอ็นดูเหล่า เลี้ยงแมวเขาว่ามันเลี้ยงง่ายมาก
เป็นดูหลังที่ เธออยู่เธออยู่กับพี่บ่อยไปแล้วถ้ามีคำว่าหลาวเนี่ย
เหลาก็คือ ปะ
เธออยู่เธออยู่กับพี่บ่อยหรือว่าเธออยู่กับใครบ่อยเหรอ
ว้าว
ก็ซาน
ที่ทำร้าน Day and Night แบบมุกอ่ะชอบพูดใต้
อืม อ๋อตุ๊กก็เลยติดมาอย่างคำว่าเอิดนี่เข้าใจปะ
อย่าทำอืดนะอย่าทำอืด
เอออย่าทำเอิดไอเนี้ยเข้าใจปะ
ทำอืดปะ เออพอเข้าใจ อย่าทำซ่วย
อ่า ด้วย อย่า
อย่าทำซ่วย
ทำพี่เก่งเข้าใจปะ อย่าทำพี่เก่งเนี่ย
อย่าทำซ่วยหนองซ่าอย่าทำ
เข้าใจปะอย่างอย่าทำพี่เก่งนี่เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
อย่าทำพี่เก่งก็คือ อย่า อย่าทำอย่าทำเก่งอ่ะ
อย่าทำอวดเก่ง
เออประมาณนั้นน่ะ แมวจ่อยไปแล้ว
หนูหิวข้าวอีกแล้ว
พี่เดี๋ยวพี่จะลงไปกินข้าวแล้ว แค่นี้แหละไว้เจอกัน
โอเค bye bye โอเค bye
bye bye see you later พี่จะ
bye bye ทุกคน
บินแล้ว bye bye ทุกคนครับ